สวัสดีครับผมเซลนัทนะครับจากช่องนัท ISUZU นะครับวันนี้นะครับด้านหลังผมนะครับเป็นรถบรรทุกนะครับเฉพาะหัวรถกับชัสซีนะครับหลายๆคลิปนะครับผมทำจะไม่มีในส่วนของรถที่เป็นหัวกระสือแบบนี้นะฮะวันนี้นะครับผมจะพาไปดูแต่ละคันนะครับว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับช่วงนี้นะครับภาคขนส่งจะค่อนข้างกำลังกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับกำลังเล็งๆรถขายดีมีรุ่นอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับคันนี้เลยนะครับ FRR 210 ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีจริงๆนะครับสำหรับรถ 6 ล้อขนาดกลางนะเราไปดูรถ 4 ล้อแบบไม่ติดเวลาเจ้าตระกูล NLR 130 นะครับมีจอดให้ดูเป็นตับเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละคันนะฮะเผื่อลูกค้าท่านใดตอนนี้นะครับกำลังเล็งๆอยู่นะฮะจะได้ ตัดสินใจได้นะครับสำหรับ NLR 130 ตัวปัจจุบันที่จอดโชว์นี่นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับซึ่งเป็นตัวล้อกระทะผ่านะต่อไปนี้นะครับซื้อ NLR ไม่ต้องใส่ล้อกระทะผ่าแล้วนะครับมาจากโรงงานเลยนะเป็นยาง Bridgestone นะครับเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะหรือล้อแม็กนะฮะ อันนี้ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 225 75 R15 นะครับ นี่นะครับ ทำให้ฐานล้อกว้างขึ้นนะครับโดยปกติแล้วมันจะเป็นล้อเหล็กนะครับตามรูปที่ผมแนบมานะฮะ ถ้าซื้อผ่านทาง ISUZU เราจะได้ถึง5ล้อเลยนะฮะมาดูนะครับ แต่รูปทรงทั่วๆไปเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ รถคันนี้ NLR ตัวนี้นะครับเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวนะครับที่มาใหม่นะฮะส่วนเครื่องยนต์พละกำลังบอดี้ชัสซีเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ความยาวของคันนี้นะครับสามารถที่จะต่อได้ถึง3เมตร30นะครับคือ3เมตร3นะครับ ความสูงแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ คือตรงนี้อยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับ3เมตรแต่ว่าเพิ่มมาอีกประมาณนี้ได้นะครับโดยประมาณนี้นะ สำหรับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ130 แรงม้าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของเรานะฮะ ส่วนบอดี้ทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญนะครับ NLR 130 คันนี้นะครับ ยังรับประกัน 5 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับลูกค้าจะวิ่งเป็นล้านก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าอยู่ในระยะเวลา 5 ปีนะครับเรารับประกัน เครื่องยนต์ให้ทุกอย่างนะครับ จอดเยอะเลยนะครับ คันที่จอดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับผม คันนี้ก็เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันนะครับ นะครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับรหัสเครื่องยนต์ 4JJ1E3N นะครับเป็นเครื่องยนต์ Euro T นะฮะ Euro T เนี่ยครับ ยังเป็น Euro T นะครับ บรรทุกสูงสุดได้ 3 ตันแบบรถเดิมๆนะฮะแต่ถ้าลูกค้าทำการเสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบให้มากกว่านี้นะครับก็สามารถบรรทุกสูงสุดได้ถึง 4 ตันนะฮะ ความยาวได้3เมตร30นะครับส่วนความสูงเนี่ยแล้วแต่ลูกค้านะครับสูงตั้งแต่ 60 150 180 220 ได้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้รถกระบะนะครับ ก็สามารถดู NLR ได้นะครับราคาไม่ถึงล้านนะฮะ ได้มากกว่ารถกระบะถึง 2 คันเลยนะฮะ โอเคครับ นี่คือแนวทางในการตัดสินใจนะ การดูแลรักษาก็ง่ายๆครับยกหัวขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราสามารถเช็คบำรุงรักษาได้แบบนี้เลย ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงอะไรให้ยุ่งยากนะฮะ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเล็งๆ NLR หรือ FRR นะครับที่ขายดีปัจจุบันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เซลล์นัทที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์นัทด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ